วันนี้จะมาแนะนำการใช้แอป Shanghai Disneyland กันนะครับ จองตั๋วผ่าน trip.com ล็อกอินแล้วก็ลงทะเบียนตั๋วได้เลยนะครับ โดยเข้าเมนู My Party นะครับ แล้วก็ทำการ Create Party นะครับ สามารถเพิ่มตั๋วโดยใช้รหัส GAL นะครับ ที่ได้มาจากตอนซื้อตั๋วนะครับ add ปุ๊บก็จะมีรายชื่อทุกคนเข้ามา ต่อมาจะเป็นการแนะนำการดูสถานที่ใน map นะครับ จะแบ่งหมวดหมู่ชัดเจนทั้งเครื่องเล่นนะครับ จะบอกเวลาการต่อคิวในแต่ละเครื่องเล่นนะครับ เมนูต่อมาจะเป็น Entertainment นะครับ บอกระยะเวลาการแสดงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในวันนี้นะครับ Character นี่คือการถ่ายรูปนะครับ ร้านอาหารนะครับ จะบอกแผนที่ด้วยว่าแต่ละโซนมีร้านอาหารตรงไหนนะครับ shop นะครับ shop ในการขายของนะครับ ห้องน้ำก็มีบอกด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นการซื้อตั๋ว Early Entry Park นะครับ เลือกเมนูปุ๊บ แล้วก็กดจองได้เลยนะครับ การจอง Premiere Access ก็สามารถทำได้โดยการเลือกวันแล้วก็เลือกราคาได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นการสุ่ม Special Merchandise นะครับ โดยที่การเลือก Group Party ที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการสุ่มได้เลยนะครับ ผลปรากฏออกมาได้จ้า การเข้านะครับ กดที่ See Detail นะครับ แล้วก็ดูแผนที่ได้เลย ของด้านในบอกเลยว่า Limited มากนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ